Fin Fin Books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ รวมลิสต์ของฝากสินค้าชื่อดังจากญี่ปุ่น เรียงตาม 47 จังหวัด ไล่ตั้งแต่เกาะฮอกไกโดจนถึงโอกินาวา ใครชอบเที่ยวญี่ปุ่น เซฟคลิปนี้ไว้ได้เลย ภูมิภาคฮอกไกโด 1 จังหวัดฮอกไกโด หอยโฮตาเตะ ช็อกโกแลตรอยส์ มีต้นกำเนิดที่เมืองซัปโปโร เมืองหลวงของฮอกไกโด นมฮอกไกโด ซึ่งมีกำเนิดมาจากฮาโกดาเตะ เมืองท่าของฮอกไกโด ขนมคุกกี้ไวท์ช็อกโกแลต ภูมิภาคโตโฮกุ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น 2 จังหวัดอาโอโมริ แอปเปิลอาโอโมริ หอยเชลล์อาโอโมริ 3 จังหวัดอิวาเตะ สาเกอิวาเตะ ซึ่งเป็นแบรนด์เหล้าญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียง กาต้มน้ำโลหะและภาชนะโลหะนัมบุเทกิ 4 จังหวัดมิยางิ ลิ้นวัวย่าง เป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองเซนได เมืองหลวงของจังหวัดมิยางิ ซุนดะโมจิ เป็นขนมถั่วแระญี่ปุ่น 5 จังหวัดอาคิตะ ข้าวพันธุ์อาคิตะโคมาจิ เป็นข้าวสายพันธุ์พิเศษที่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่น 6 จังหวัดยามากาตะ เชอร์รี่และองุ่นยามากาตะ 7 จังหวัดฟุกุชิมะ ลูกพีชอาคาซึกิ ลูกพีชสายพันธุ์ท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงอย่างมากในญี่ปุ่น คาเบโกะ เป็นตุ๊กตาหุ่นวัวแดง ซึ่งเป็นเครื่องรางป้องกันโรคระบาดในญี่ปุ่น ต่อไปภูมิภาคคันโต ภาคตะวันออกของญี่ปุ่น 8 จังหวัดอิบารากิ นัตโตะ หรือถั่วเน่าญี่ปุ่น เนื้อวัวฮิทาชิ เนื้อวากิวคุณภาพเยี่ยมอีกแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น 9 จังหวัดโทจิงิ โทจิโอโทเมะ สตรอเบอรี่สายพันธุ์ท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงอย่างมากในหลายประเทศ ขนมคิทแคทรสสตรอเบอรี่โทจิโอโทเมะ เป็นรสชาติโลคอลที่ทำมาจากสตรอเบอรี่ในจังหวัดนี้เท่านั้น 10 จังหวัดกุมมะ ตุ๊กตาดารุมะ ตุ๊กตาไม้นำโชคชื่อดังของญี่ปุ่น 11 จังหวัดไซตามะ ขนมเซมเบ้หรือข้าวเกรียบญี่ปุ่น 12 จังหวัดชิบะ ซอสโชยุหรือซีอิ๊วญี่ปุ่นแบรนด์โลคอลหลายแบรนด์ โดยแบรนด์ซอสโชยุชื่อดังระดับโลกอย่างคิโคแมนก็ผลิตจากที่นี่ 13 จังหวัดโตเกียว เมืองหลวงของญี่ปุ่น โตเกียวบานาน่า ชีสเค้กชิเซโดพาร์เลอร์ ของแบรนด์เครื่องสำอางชิเซโด 14 จังหวัดคานากาวะ ร้านชีสเค้กในตำนานอย่างเดนเซสึโนะชีสเค้กและโยโกฮาม่าฮาร์เบอร์ อิวาอิ แบรนด์น้ำมันงาดำคุณภาพสูงของดีประจำเมืองโยโกฮาม่า ต่อไปภูมิภาคชูบุ ซึ่งเป็นภาคกลางของญี่ปุ่น 15 จังหวัดนิงาตะ เฮกิโซบะ หรือเส้นโซบะสาหร่ายญี่ปุ่น 16 จังหวัดโทยามะ ยาย้อนยุคแห่งโทยามะ โดยจังหวัดโทยามะเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์การผลิตยามาอย่างยาวนานตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 และผลิตภัณฑ์สมุนไพรโบราณต่างๆ 17 จังหวัดอิชิกาวะ น้ำปลาอิชิริ หนึ่งในสามสุดยอดแบรนด์น้ำปลาของญี่ปุ่น ขนมบังกาสะ ขนมสอดไส้ถั่วขาวบดผสมชาและนม คุทานิยากิ ถ้วยชามเซรามิกชื่อดังของประเทศญี่ปุ่น 18 จังหวัดฟุคุอิ ปูเอจิเซน เป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัด มิสึโยคัง หรือวุ้นถั่วแดงญี่ปุ่น 19 จังหวัดยามานาชิ องุ่นเคียวโฮ เป็นองุ่นลูกใหญ่สายพันธุ์ญี่ปุ่น โดยจังหวัดยามานาชิเป็นจังหวัดที่มีการปลูกองุ่นเคียวโฮได้มากที่สุดในญี่ปุ่น ขนมรูปทรงฟูจิ อย่างฟูจิยาม่าคุกกี้และฟูจิซังเมลอนปัง 20 จังหวัดนางาโนะ ราเมงซุปมิโซะ โดยจังหวัดนางาโนะเป็นจังหวัดที่ผลิตซุปมิโซะได้มากที่สุดในญี่ปุ่น และเนื้อม้า บาซาชิ 21 จังหวัดกิฟุ เนื้อฮิดะ เนื้อวากิว คุณภาพที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก โดยถูกเลี้ยงอย่างดีที่เมืองฮิดะ เมืองเล็กๆ ในจังหวัดกิฟุ 22 จังหวัดชิซุโอกะ ผลิตภัณฑ์ชาเขียว โดยจังหวัดชิซุโอกะเป็นแหล่งปลูกชาที่มีชื่อเสียงมาก จนมีแบรนด์ชาพร้อมดื่มญี่ปุ่นชื่อดังอย่างอิโตเอ็นได้ถือกำเนิดขึ้นที่นี่ อุนางิพาย หรือขนมพายปลาไหลญี่ปุ่น เป็นของขึ้นชื่อของเมืองฮามามัตสึ จังหวัดชิซุโอกะ 23 จังหวัดไอจิ อุอิโระ เค้กนึ่งเหนียว ที่เป็นขนมท้องถิ่นสัญลักษณ์ประจำเมืองนาโกย่า เมืองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดไอจิ ฮัตโชมิโซะ ซุปมิโซะสูตรเฉพาะในจังหวัดมีอายุมากกว่า 200 ปี
มาร่วมเปิดหนังสือหน้าต่อไปพร้อมๆ กันกับ Fin Fin Books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ